อาจจะเป็น ถูกไหม หนึ่งสองสาม อ่า ฮานาทูเซต เช็คโงซา สวัสดีนะครับ อันยองอาเซโยหนีเห่าสลามมาไดกุม Good morning ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะ มีทุกสิ่งให้เลือกสรร นะครับ ความสุข นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้ดูดวงชะตานะ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ไประมัดระวัง นะครับ ในการใช้ชีวิตของตัวของท่านเองนะ ดวงชะตาประจำในวันพุธ นะครับ ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นสองค่ำ เดือนห้า ปีชวด นะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่า เป็นดิถีมหาสูตรให้เลิกไม่ได้นะครับ แต่สามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ เป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ เป็นสิ่งที่เป็นอันประเสริฐที่ดีในดวงชะตา นะ สำหรับผู้ที่ฝัน นะครับ วันนี้บอกได้เลย จะบอกในสิ่งที่ สำคัญนะครับ ก็คือเลขนำโชค เลขโชคลาภ เลขมงคล ประจำในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณรอติดตามรับชมรับฟังได้เลย นะครับ เตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะ รอนิดนึงนะครับ หลังปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดเดนะ ดวงชะตาสำหรับผู้ที่ฝัน ในขึ้นสองค่ำ เป็นความฝันที่เชื่อบ่ได้กา เชื่อบ่ได้กา เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปเชื่อ <laughs> ไม่ต้องเชื่อ อะไรมากมายนะครับ เชื่อบ่ได้กา เอ๋เพลงนี้ใครร้องนะ ชื่ออะไรนานา จำไม่ได้นะ คนร้องก็สวยนะบ่ได้กาบ่ได้กา แป๊บเดียวมีมีแฟนไปแล้ว <laughs> นานไปแล้วนะเออ โอเคในดวงชะตานะครับ สำหรับผู้ที่มีเสื้อผ้าชุดใหม่ใส่ประจำในวันพุธ มีสุขมากนะเพราะฉะนั้นคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่ คุณเอามาใส่เลย นะครับคุณจะมีความสุขทันทีเลยนะอย่างอัศจรรย์นะ สระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ นะครับใครอยากมีเรื่อง <laughs> คุณก็ ไม่ก็อย่าไปสระนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสระตั้งแต่วันอังคารไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะ ตัดผมใหม่วันพุธ จะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธ มีสิริสวัสดี ก็ถือว่า ดีในดวงชะตา นะครับ โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนอย่างรวดเร็ว เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ สี่สิบสี่ นะครับ ช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้แม้จะอยู่ในช่วงที่มีอุปสรรค ปัญหาที่ทยอยเข้ามาไม่ขาดสาย เดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะ แต่นะครับก็ยังมีแสงสว่างรอคอยท่านอยู่ ข้างหน้า เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำจิตใจให้มั่นคงอย่าท้อแท้นะครับโอกาสแห่งความสำเร็จของท่านรอคอยท่านอยู่ข้างหน้า นะ สิ่งที่คาดหวังของท่านนะครับถ้าท่านสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ ท่านก็จะสมหวัง นะครับ ในด้านความรักของท่านนะ คุณอาจจะต้องพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง นะแต่ท่านก็สามารถ ผ่านพ้นแก้ไขปัญหาต่างๆได้ นะจะทำจนทำให้ความรักของคุณก็สมหวังด้วยเช่นกัน ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับจะพบกับปัญหาต่างๆได้พบกับปัญหาต่างๆนะแต่ท่านก็สามารถ แก้ไขได้ด้วยเช่นกัน นะครับและการค้าของท่านเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนที่ดี การงานนะในช่วงนี้ยังหางานทำค่อนข้างยาก นะท่านต้องพยายามต่อไปนะครับ คะแนนสอบของท่านในวันนี้ถือว่า ค่อนข้างดี นะในดวงชะตาของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่หลายคนรู้อยู่นะ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะปิดห้างสรรพสินค้า สิ่งต่างๆนะเพื่อความสงบ นะครับควบคุมโรคนะรักกักกันโรค เพราะฉะนั้นนะครับถ้ากฎเหล็กนะกฎเหล็กนะของอาจารย์นะที่คิดนะหนึ่งถ้าผู้ป่วยโควิด นะครับถ้าคุณคาดว่าคุณป่วยหรือมีอาการไม่ค่อยดีนักเข้าข่ายโควิดให้คุณกักตัวอยู่ที่บ้านก่อน นะครับสองให้คุณติดต่อเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคหรือกระทรวงสาธารณสุขติดต่อไปเลย นะครับเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้มีมาตรการไปหาคุณที่บ้าน คุณไม่ต้องไปเดินทางอะไร ไม่ต้อง นะครับ ถ้าคุณคิดว่า เอ๊ะ คุณน่าจะเป็นหวัดแบบแปลกๆ ไม่ใช่ธรรมดาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เออ น่าจะเป็นโควิด เพราะฉะนั้นก็ติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ดีที่สุด นะครับ ก็จะได้แนะนำในสิ่งที่ถูกต้อง นะ หรือเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านเลย นะครับ แล้วจะกำจัดโรคให้เรียบร้อยฉีดนู่นนี่นั่นนะ จะได้ไม่ต้องไปแพร่ให้กับคนอื่น นะครับ โอเคนะ วันนี้ก็จะมีเกณฑ์ก็จะมีการสวดมนต์นะครับ ทั่วประเทศนะ บทสวดพระคาถาอาจารย์ก็ได้ไปจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ใน Facebook นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไป เซฟได้เลยนะครับ แล้วก็นำไปสวดนะ ใครป่วยก็สวดไม่ได้เสียหายตรงไหน นะครับ เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ สวดแล้วได้ผลจริงนะครับ หนึ่งได้สติปัญญานะครับ ทำให้จิตใจคุณสงบร่มเย็นลง มีกำลังใจที่ดีเพิ่มมากขึ้น นะครับ แล้วก็คุณสวดแล้วนะ คุณจะได้ในสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ เขาเรียกว่าเป็นแก้วที่คุ้มครองดวงชะตาของคุณป้องกันจากสิ่งที่มองไม่เห็นอีกทีหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นทิพย์เป็นพลังงานหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณเองนะครับ เขาถึงบอกว่าใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ นะ เป็นเรื่องธรรมดา นะ เพราะฉะนั้นก็สวดได้นะครับ นะ สวดกันนะ ช่วยๆกันสวด สวดอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านนะครับ โอเค สำหรับดวงชะตาประจำในวันพุธนี้ผู้ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดเลย ก็คือคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเนี่ยดาวอังคารเป็นกาลกินีสัญจร นะครับ ไม่ดี ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันก็เปรียบเสมือนกับดวงชะตาของเมือง หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสิบสาม ไปแล้ว ดาวอังคารนั้นเป็นกาลี เพราะฉะนั้นไม่ดีเลย นะครับ คือดวง คือว่าในเรื่องของดวงชะตา นะ ดวงเมืองเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นใคร นะครับ ซึ่งเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็แล้วแต่ <laughs> มันไม่ดีอ่ะ เออ มันมีแต่ปัญหา นะครับ ดวงมันไม่ดีจริงๆเลยนะ คือความน่าเชื่อถือมันไม่มี มันมี มันมีปัญหาอุปสรรค มีแต่เรื่องเสียหายนะครับ ถึงแม้ว่านะ ถ้ามองในสิ่งที่ร้ายที่สุด นะ อย่างเช่นการปฏิวัติ แต่มันก็ไม่ดีอ่ะ มันเสียนะ อังคารมันเสียนะ เออ เพราะฉะนั้นสิ่ง ที่ดีที่ดีที่สุด เขาเรียกว่าฟ้าต้องประทานลงมานะ เขาเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า นะครับ นะหรือไม่นะคือบางที อาจจะ อาจจะสมมุตินะมันเป็นความสมมุตินะครับอย่าไปเชื่ออะไรมากมายนะ อาจจะมีนายกละพระราชทานก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมอันนั้นก็ <laughs> อันนี้แล้วแต่นะไม่ต้องเชื่ออาจารย์มากนะเออเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณใช้ชีวิตมีความสุข สบายใจไป นะครับแต่ดวงเมืองไม่ดีอะนะก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ มาถึงคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ คนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยในดวงชะตาเนี่ย ดาวพระราหูเป็นศรี หมายถึงคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคล นะครับที่ดีในดวงชะตา คนที่เกิดในวันอาทิตย์เจ้าชะตาจะมีความเหน็ดเหนื่อย กับปัญหาต่างๆเหนื่อยในการงานเหนื่อยในการเงินเหนื่อยในความรักเหนื่อยใน ภาระความรับผิดชอบต่างๆก็ได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนให้มากนะ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ในดวงชะตาของคุณนะครับคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คนเกิดในวันพุธ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อ เจรจาพูดคุยนะครับกับสังคม นะ หรือการทำเอกสารสัญญาอะไรก็แล้วแต่ นะก็ได้ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับเจ้าชะตาจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรง สามารถทำในสิ่งนั้นได้คนที่เกิดในวันศุกร์ ดวงชะตาคุณนะครับจะมีความมั่นคงเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อาศัยรวมถึงมรดกหลักหลักทรัพย์ถิ่นฐานต่างๆนะน้ำหนักก็มีโอกาสที่จะขึ้นด้วยนะครับ คนที่เกิดในวัน เสาร์วันนี้ให้คุณระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกหรือการปวด ตามข้อ นะครับหรือการปวดตามข้อนู่นนี่นั่น อะไรก็แล้วแต่นะในดวงชะตาของคุณภูมิแพ้ด้วย ให้ระมัดระวังนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วสีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูสีชมพูไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวัน สีเขียวสีฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสี ดำครับสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ได้ แล้วก็สี สีเหลืองสีครีม ได้ ขาวได้นะครับ ทิศที่เป็นมงคลก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวัน เอ้ยทิศตะวันออกไอ้แม่ทิศตะวันออกดีทิศตะวันตกเฉียงเหนือดีนะในดวงชะตาของคุณ โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีที่สำคัญกันเลยนะครับ ในดวงชะตาประจำในวันนี้ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดี นะครับก็คือ จากหลายวันที่ผ่านมาดาวพุธติดพิษครุฑ หมายถึงภัยทางอากาศ ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง มีปัญหา นะครับคนเกิดวันพุธหรือบางคนก็อาจจะมีในเรื่องคดีคงคดีความอะไรก็แล้วแต่นะคนเกิดวันพุธแล้วก็ ชาวราศีเมถุนแล้วก็ชาวลัคนาราศีกัน นะครับในดวงชะตาเนี่ย วันนี้นะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีก็คือคนที่เกิดในวันพุธ คนเกิดวันพุธ ชะตาคุณจะเปลี่ยนดีขึ้น ตั้งแต่ช่วงเวลา สองทุ่มห้านาทีไปแล้วนะครับ สองทุ่มห้านาทีไปแล้ว นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่ดี เขาเรียกว่าตกใจถนัด นะครับ บัตรก็ลุลาภเหลือหลาย เขาเรียกว่าตกใจแล้วได้ลาภ นะครับ ตกใจแล้วได้ได้ลาภนี่เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตกใจได้ลาภเป็นอย่างนี้อย่างแรกตกใจ นะอย่างแรกนะได้ลาภเป็นอย่างไร
เงินทองไหลมา
เออ
เงินทองไหลมา
เออเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธคุณจะดีขึ้น ช่วงสองทุ่ม เฮ้ยเท่าไหร่วะ สองทุ่มห้านาทีไปแล้วไปแล้วนะ คือไม่ใช่ว่าสองทุ่มห้านาทีเป๊ะไม่ใช่ไปแล้วถึงจะดีนะครับ โอเคเดี๋ยวมาถึงช่วง ปรากฏการณ์เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปแล้ว ถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคล ประจำในวัน ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เลขนำโชคเลขเลขที่ออกก็คือเลข ทัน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  คุณเห็นไหมบนหน้าจอ นะครับเออนะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ากลุ่มเลขที่จะออกนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะวงวงให้ดูนะ นี่ปากกาสีแดง เคาะก่อน เลขที่จะออกก็คือเลข ชัดไหม เห็นชัดไหมอยู่ตรงกลุ่มนี้ นะครับเออนะอันนี้แล้วแต่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณเสี่ยงเลขอะไรนะก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภ นะครับ เห็นชัดไหม อันนี้อาจารย์เขียนมา ส่วน ก็มันก็จะมีเลขห้าหนึ่งสองหกกลุ่มนี้ นะครับ แหมงวดก่อนก็ไปออกซะบนนะนะ แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นนะครับคุณก็เอามาจับคู่ อาจารย์ก็จับคู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเลขที่มีโอกาสที่จะออก ก็จะมี หกห้า หกหนึ่ง หกสอง หนึ่งห้า หนึ่งสอง ห้าสอง ห้าสี่ หนึ่งสี่ สองสี่ นะครับ เลขที่มีโอกาสออกนะ แล้วส่วนเลขที่ตัดออกนะครับ เลขที่ตัดออกมีอะไรบ้าง ศูนย์ สาม สาม สอง สาม ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เก้า หก แปด หก เก้า นะครับ อ่ะ อย่าให้ดู เห็นไหม เอาให้ เฉพาะเลขนะ อืม อืม มันมืดละ ชัดสิ เห็นไหม พอมองเห็นนะครับ นะ โอเคตามนี้นะ ก็ขอให้คุณโชคดีมีชัยนะ ประสบผลความสำเร็จ เลขนำโชคนะครับ <coughs> โอเค ลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่นะ ใบสองใบก็พอแล้ว ซื้อทิ้งไว้ นะครับ โอเคมา มาถึงช่วงดูตามราศีกันอย่างรวดเร็ว มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ นะ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในด้านการงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คุณ นะ รู้สึกว่าจะมีความลังเล ในเรื่องการงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ มีความสับสนว่าคุณไม่รู้ว่า จะตัดสินใจจะไปทำงาน อย่างไรดี นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะ คุณก็เริ่มมีความคิด ไอเดียใหม่ๆนะ ซึ่งจะหาเงินหาทองเข้ามานะให้ดีขึ้น ส่วนในเรื่องความรักวันนี้ปวดหัวคิดมาก มีความเครียดในเรื่องความรักนะครับ ชาวราศีเมษใบแรกได้ฟ้าบ The Magician นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารในด้านต่างๆ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ทำอะไรได้หลายอย่าง เป็นคนที่หัวไว หัวไวนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยในด้านการงานของคุณในวันนี้นะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนำสิ่งที่ดีๆมาให้คุณหรือเป็นโชคลาภก็ได้นะหรือจะมีผู้หญิงนำงานมาให้กับคุณก็ได้ได้รับการติดต่อนะครับ ส่วนการเงินวันนี้วิ่งเงินร้อนมาก เก็บเงินไม่อยู่ <laughs> ร้อนเรื่องเงิน ยังว่านะโอ้โหหยุดตั้งเขาเรียกว่าปิดปิดตั้งแต่กี่วันเนี่ยฮะ นู่นไปถึงสิบสองเมษายนนะโอ้โห ถ้าคนหาเช้ากินค่ำนี่ลำคือคนถ้าเขาลำบากก็ลำบากจริงๆนะ เออคือถ้ามันไม่มีก็มันไม่มีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อดทนนะสู้ต่อไปพยายามประหยัดนิดนึง นะครับวันนี้การเงินของคุณไม่ค่อยดีเลยนะ ร้อนมาก นะครับ ส่วนในด้านความรักโอเค นะถึงแม้ว่าการเงินไม่ค่อยดีแต่ครอบครัวมีความสามัคคีมีความรักใคร่ซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อสู้ต่อไป นะครับคุณก็จะพบแสงสว่างที่ดีในดวงชะตาแต่อย่างไรก็แล้วแต่ คุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาอาจจะได้จากงานหรือมีคนช่วยเหลือก็ได้นะครับ ชาวราศีพฤษภวันนี้ได้ฟับ เจ็ดถ้วย วันนี้คุณจะคิดมากมีความสับสน นะครับคิดในเรื่องทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดหนึ่ง นะครับควรมีสติ สติมาปัญญาก็เกิดนะ สติมาเงินก็มีนะอืม ต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนในด้านการงานของคุณเนี่ยถือว่าวันนี้ดีนะ จะมีงานเข้ามานะครับมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สิน ที่ดีนะคุณดีลงานกับใครไว้อยู่ก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับจะได้ลูกค้าที่ดี ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยรู้สึกว่าคุณจะหวังในเรื่องผลประโยชน์มากเกินไปสักนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนในเรื่องความรัก นะมีความอบอุ่นรักใคร่กันดีนะ ชาวราศีเมถุนวันนี้คุณได้ฟับ Wheel of Fortune นะครับ ดวงชะตาของคุณจะมีโชคลาภ แม่ดีมากเลยนะขอขอให้โชคดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยวันนี้เรื่องงานให้ระมัดระวังปากหรือคำพูด หรือคุณอาจจะพูดแรงในเรื่องการเรื่องงานหรือคุณอาจจะได้รับ ฟังคำพูดอะไรเข้ามาซึ่งแรง นะมันก็อาจจะเกิดปัญหาก็ได้ ส่วนการเงินคุณก็มีความสับสน นะครับไม่รู้จะหาเงินหาทองอย่างไรดี ส่วนในด้านความรักผิดหวังครับเกิดความทุกข์ ในวันนี้ ชาวราศีกรกฎวันนี้คุณได้ฟับ ราชินีถือเหรียญ นะคุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถ นะครับฐานะทางการเงินของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะไม่ได้มีปัญหาใดๆต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ในดวงชะตาของคุณในด้านการงานจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้รู้สึกว่าถ้าคุณรอคอยงานอยู่นะยังต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับยังไม่ได้มีเกณฑ์การติดต่อมาช่วงระยะเวลานี้สำหรับใครที่สมัครงาน นะครับส่วนในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการใช้จ่ายนิดหนึ่งคุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในวันนี้นะครับ ส่วนในด้านความรักเมื่อรอย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวขับรถระมัดระวังนิดหนึ่งจะไปเฉี่ยวชนเขา นะต้องระมัดระวังนะครับในดวงชะตา ชาวราศีสิงห์วันนี้ได้ฟับ The M R The Emperor นะ การงานรู้สึกคุณมีความมั่นคงดีในดวงชะตา นะครับชีวิตครอบครัวก็มีความสุขไม่ได้มีปัญหาใดๆนะมีความมั่นคง ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันวันนี้ในด้านการงานเนี่ยนะครับถือว่าถ้าคุณใส่ใจในการทำงาน นะในทุกๆด้านเนี่ย ถือคุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมานะครับการเงินเนี่ยคุณจะต้องใช้ความคิดในการวางแผน ให้มากนะ ส่วนในด้านความรักของคุณวันนี้ไม่ดีเลยทะเลาะกันนะความรัก ชาวราศีกันวันนี้ได้ฟับ The Hierophant นะครับ ดวงชะตาคุณวันนี้ขอให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม นะก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ นะครับ มีการได้เข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลวันนี้งานเงินมาครับ ง่ายๆทั้งงานทั้งเงินมาไม่ต้องห่วง นะการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีคนคอยแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับระมัดระวังโจรผู้ร้ายด้วย บางทีคุณแต่งตัวเนี่ยแล้วก็เคยเห็นว่าคุณมีเงินมี มีทรัพย์สินนะระมัดระวังมีคนแอบดูแอบดูคุณอยู่นะ ส่วนในเรื่องความรัก ไม่ค่อยดีนัก นะครับคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ยมันช่าง มีค่าน้อยซะเหลือเกิน นะในด้านความรักของคุณ ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟับ เด็กถือไม้เท้านะครับ วันนี้ชาวราศีตุลคุณจะรับข่าวดีเข้ามานะข่าวที่ดี อืม พักหายใจก่อน <laughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกโอ้ชาวราศีพิจิกวันนี้งานของคุณรู้สึกไม่ค่อยดี นะครับเกิดการสูญเสียในเรื่องการงานไป นะครับอุ้ยงานตรงนี้เสียไปแล้วเดียวๆอยู่อยู่ดีก็ยกเลิกหายไปประมาณนี้แต่การเงินของคุณยังดีอยู่ นะครับเครดิตความน่าเชื่อถือเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆ ส่วนในด้านความรักนะไม่ได้มีปัญหาใดๆชาวราศีพิจิกวันนี้คุณได้ฟ้า ห้าถ้วยนะครับ คือวันนี้คุณอาจจะมีความล้มเหลวในสิ่งต่างๆนะแต่คุณก็จะมีโชคลาภลอยเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูระมัดระวังอุบัติเหตุ ในด้านการงานการลื่นหกล้ม นะครับเดินชนนู่นชนนี่ชนนั่นการเงินของคุณยังดีอยู่ดีจากความรู้ความสามารถการแสดงแสดงผลงานต่างๆส่วนในด้านความรักระมัดระวังเจ็บป่วยไม่สบายนิดนึง ชาวราศีธนูวันนี้ได้ฟับ อัศวินถือไม้เท้านะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางติดต่ออย่างรวดเร็วไม่ได้นัดหมายอ่ะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรวันนี้งานยังไงก็ดี นะครับการเงินไม่ดีนักระมัดระวังขับรถขับราบนท้องถนนเนี่ยอาจจะเจอด่าน นะหรือมีปัญหาอุปสรรคมีเรื่องเสียเงินกับข้อกฎหมายต่างๆส่วนความรักผิดหวังล้มเหลวไม่สมหวังในด้านความรักชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟ้า หกถ้วยนะครับ ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทาง นะอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรือเข้าวัดทำบุญนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมในด้านการงานของคุณในวันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงความผิดใจกันไม่พูดคุยกันในเรื่องการงาน นะครับส่วนในเรื่องการเงินยังมีรายได้เข้ามาอยู่มีเงินเข้ามานะครับบางคนก็อาจจะได้จากความเสน่หาได้จาก ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ส่วนในเรื่องความรักทะเลาะกันงอนง้อกันนะ ชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟับ เก้าเหรียญ เพราะฉะนั้นคนโสดก็โสดต่อไปครับนะแต่คุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับมีฐานะที่ดีในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนการงานของคุณขอให้คุณทำงานไปเป็นปกติ นะครับไม่ต้องไปรับฟังปัญหานู่นนี่นั่นพยายามปิดหูปิดตาไว้บ้างนะ ส่วนในเรื่องการเงินคุณจะประสบผลความสำเร็จนะขายได้ ขายออนไลน์ได้ นะครับวันนี้ ส่วนในเรื่องความรักมีความหวาดระแวง นะมีความกังวลในเรื่องความรัก ชาวราศีมีนวันนี้คุณได้ฟับ สี่ไม้เท้า ในดวงชะตาของคุณนะครับสิ่งที่คุณทำมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมีผลกำไรนะครับเกิดความสุขด้วยนะ โอเคนี่คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของทั้งสิบสองราศี ถ้าใครสนใจที่ดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้น ปิดท้าย ปิดท้ายรายการ นะขอบคุณมากนะครับสลามินาแล้วก็
เงินทองไหลมา เงินทองไหลมา
<laughs>